สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ วันนี้วันนี้พี่ต้อยจะพามาดู ไม่ได้ดูปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ กระสอบใหญ่มากเลยค่ะดู นี่ค่ะ กระสอบเบ้อเร่อเลยค่ะ ข้าวยกคนเดียวไม่ไหวนะ นี่ข้าวหอมปทุมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตั้งก่อน ยกไม่ไหว นี่ค่ะ น้องชายเอามาให้จากอุตรดิตถ์นะคะ ปลูกเองนะคะ ข้าวหอมปทุม เดี๋ยวเรามาเปิดถุงดูกันนะคะ นี่ค่ะเผอิญข้าวซื้อข้าวกินนะคะ แต่ว่าเผอิญข้าวหมด ก็เลยจะเปิดถุงข้าวน้องละนี่วิธีรอได้รอได้รอได้จากถุงนี้นะคะ แล้วก็แค่ดึง นี่ค่ะ วิธีดึงง่ายมาก ชืดชืดนะถ้าเราดึงให้ถูกวิธีนะคะ ชึยึบนี่ค่ะได้แล้วค่ะได้นะคะ ดึงหมดละมาเปิดข้าวดูกัน นี่ค่ะ ถุงใหญ่มากเลยค่ะ ข้าว ดูเขาสีทำนั่นนะธรรมชาตินี่ข้าวธรรมชาตินะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยจะตักแบ่งมาใส่หม้อไว้กินนะคะ ได้มาจากอุตรดิตถ์นะคะ ข้าวหอมปทุม ขอบคุณน้องชายมากนะคะ นี่ค่ะ ให้เยอะมากเลย เดี๋ยวมาตักใส่หม้อแบ่งไว้ นี่ค่ะพี่ต้อยก็ตักแบ่งนะเพราะกระสอบใหญ่ค่ะ กระสอบใหญ่ เราก็เอาตักมาแค่ใส่หม้อพอกิน แล้วเวลาหุงพี่ต้อยก็จะหุงปนกับข้าวกล้องนะ หุงปนกับข้าวกล้อง ข้าวหอมมะลิแต่เป็นข้าวกล้อง แต่เนี่ยข้าวน้องให้มานี่ข้าวหอมปทุมนะคะ เป็นข้าวหอมปทุม อืม เยอะค่ะ ต้องแบ่งกิน อันนี้สงสัยจะกินกับปีอะที่น้องให้มากระสอบใหญ่นะ ดูถ่ายเหมือนเล็กนะ แต่กระสอบเยอะอะค่ะ เดี๋ยวตักก่อน นี่ค่ะ เราก็ตักแบ่งจากถุงนะ ก็กินประมาณสัก ถุงนี้ก็ประมาณหกเดือนนะ อาจจะไม่ถึงปีนะ เมื่อกี้บอกถึงปี เพราะพี่ต้อยกินข้าวจุนะคะ ต้อง <laughs> ต้องแค่ประมาณหกเดือนนะ เยอะค่ะ นี่ตักใส่หม้อไว้เต็มหม้อนะเนี่ย หม้อใหญ่นะ แล้วก็เวลาหุงก็ผสมข้าวกล้องนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ข้าวหอมมะลิข้าวกล้อง ขอบคุณน้องชายมากนะคะ จากจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ให้ข้าวเป็นกระสอบ ข้าวหอมปทุมปลูกเองค่ะ Thanks for watching bye ขอบคุณที่รับชมนะคะฮะหากทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวหอมปทุมกัน บายค่ะ สวัสดีค่ะ